เฮ็ดอยู่แต่เราบ่มาดอกว่าอยู่นี่เนาะ
ครับ
ไทยน่ะ
หัวใหญ่ไทเกอร์
เนี่ยเพิ่นนั่น ยายจ้อยๆไปพวกอีแดดว่าโอ้ย
ครับ
โอ้เมียผมแม่เพิ่นว่า กินเหล้าโอ้กินเบียร์ มันน่ะมันกินเป็นลังหมดเลยเพิ่นว่า
ของแท้เลย
กินเหล้าขาวกินเหล้ากินเบียร์เก่งอีหลีแนว
เปิดคลิปโดยการ
เมียเรา
ตำเครื่องพี่น้อง
เราเข้าขวดหน่อยหนึงเนี่ยจับนกผู้เดียวเลย
โอ้กินเก่งนะยาย
ปวดเลย
ตำเครื่องครับ
กินเก่งจริงเลยว่ะ
เนี่ย
แต่ก่อนเราเฮ็ดงานหยังบ่แต่ไทย
โปกโปกโปก
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ตำเครื่องครับ อ่ะมาติดตามกัน วันนี้เมนูอีหยังนอ
เราไทยไสไทยโคราชหรือไทยสระบุรี
เชฟตายกำลังโขกครับ
ครับมาแต่นี่นะทางรัก่ใจพิบูลนี่ครับ
แซ บๆมานี้
ทาง
โอเค มาแซ่บๆนัวๆตัวๆกันครับวันนี้
18คนไล่เป็นไหน
ฮะ
ไล่เป็นไหนเบิด
29,000
29,000
เนาะ มาเพิ่งบ่
พึ่งอนามัย
พึ่งอนามัยเว้ยพึ่งผู้หญิงเป็นพึ่งผู้ชาย
เดี๋ยวพึ่ง อันพึ่งนั่นคือบ่ทัน
แต่เพิ่งยังเรียนหนังสืออยู่
ยังไม่ได้จบ ท่านจบหลักสูตร
ยังบ่จบอยู่หลักสูตรอยู่ไปเรียนเรื่อย
ยังจบอยู่
ไกลละ
ๆข่อยขอรอบเดียวพอล่ะข่อยจบแล้วหลักสูตรบ่เอาอีกแล้ว
ว้า
ได้แล้วครบแล้วล่ะ เห็นแจ้งสว่าง
ก็ยังว่าใกล้สิได้
อันนี้สมบักม่วงพี่น้องครับแก้มรอบเด็กอีกอันนี้ห้องทองแล้วก็มีถั่วเด้อ
ออกอะ
บักถั่วเอาบ้างกินถั่ว มา โอ้โห อ่ะเมนูขึ้นเคียงไปแล้วครับ
ก็มาถึงแล้วอัน
เป็นเด็ก
มันออกจากดอนมาแถวอัน ข้างนั้น หลายตัวดำ
อิหยังกระแต
แต่
หลายโพดแล้วกระแต แต่ว่าแล่นคือบ่เห็นบ่ เงียบเหียงเลยเขาไป ตัดอันยาง เขาไปฮอด
มีแต่เมนู
อ้อมดอนอยู่บ่ได้ยินเสียงแล่นเลยเทื่อเขาไปเขาขากเขาขาก
เข้าค่ายล้วนๆอัน
มันยังไง
มันออกหนีไปเบิดแล้วบ่มันไปลงห้วยเบิดบ่มีน้ำกินลงห้วยลงคลองเด้
นี้เป็นขัว อ่อม หนูนาไอ
เพราะว่าบ่ไปอยู่เทื่อมันแล่นกากๆเลย
้ หนูทองขาว
บ่เห็นตัวใหญ่ก็เห็นตัวน้อย
นี่เครื่องเขาตำเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไปบ่เงียบแฮงบ่เงียบ
เดี๋ยวก็ล้วนเนาะ
นี่ซีรีส์
เรื่อง เรื่องอีเห็นน่ะ
เมนูหนูทองขาววันนี้
ว่าสิลงห้วย
ได้ตัวเดียวหั่นล่ะหนูทองขาวหน่อยตัวเดียว
เรื่องอีเห็นเรื่องอะไร
นี่ หนูทองขาวน้อยจ้า
แต่กระแตใช้ก็หลายโพด
ไหน
มันแพร่พันธุ์เร็ว
แพ้อีเห็นน่ะ
แถวนี้มันเกินอยู่โอ้เดือนตัวเดียว
มันเร็วเนาะ
ไป ขี่รถไปทางใดเห็นแต่กระแต
เอามาปล่อย ที่แรกอันกูก็อยู่นี่มันกูไปปักใต้ก็20 ปีเนาะ กูไปทัวร์เนาะ20
นี่
กระรอก
คืนนี้ก็คั่วหนูท้องขาวครับพี่น้อง
กระรอกนั่น
หนูท้องขาวแซ่บๆอาหารป่าเฮา มื้อนี้
กระรอกมันกระรอกง่าย
บ้านๆ ก็อ้ายชายเราเป็นคน
ตัวสีแดง อยู่ภาคใต้เขาเห็นอยู่เลย
ไปใส่กระบังมาเนาะเพิ่นได้ก็จากกระบังมาก็เลย
เห็นก็หลายกัน
เขาบ่ฮู้ว่า
เพิ่นเอามาให้
กระรอกแดงกระรอกกันนี่
ก็แช่ฟรีซไว้หลายมื้อละ
หลายแต่กระรอกอะไรสีอันนี้คือกระแตนี่ละหลายภาคใต้กระรอกกัน
มื้อนี้ก็เลย แกะ ก็เรียกว่า
เขาบ่ฮู้ว่า
<coughs> เปิดกุ มื้อนี้เมนูล้างตู้เย็น
มีกระแต
มื้อนี้เป็นเมนูล้างตู้เย็นเพราะว่าโดนแห้งแล้ว
อัน
ไอ้หนูท้องขาวตัวนี้
เขาเอิ้นผาด
ถ้าบ่เข้มกันนัว
ล้างตู้เย็นยัง
แมว เนี่ย
ล้างตู้เย็น
ผัดตู้เย็นบ่
พัดตู้เย็นมา
กระรอกไงนะแต่ว่าเขาเอิ้นผาดแมวนะดำอันเขาบ่ฮู้ว่ามันสิมาแต่น้องก็ไปอันนี้อยู่อันนี้เนาะ
นี่สับเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาคั่วเครื่องคั่วหยังกันเตรียมปรุงมานี่เฮา
มันไล่ภาพแมว
ให้อยู่เหล่านะยังบ่ผิดอยู่
อ่ะคั่วเครื่องอีกเหมือนเส้นเคยครับพี่น้อง ก็แปลกใจน้ำหนักคือขึ้นจังวะ
ภาพแมวเขาเอิ้นภาพแมว
โอ้เก็บกระทะดัง
ใส่เขาเอิ้นภาพแมว
เชฟกระทะใหม่
แต่มันกระรอกแดงนี่
นี่แหละครับ
เขาเคยเห็น
ท่านจะได้มาเจอกับเชฟกระต่าย
เอามาอยู่
เชฟประจำทีมงานของเรา
20 ปี
เชฟกระทะลูก
เชฟกระทะรู้ เชฟ
เอาเห็นทีเดียวล่ะภาพแมว
โอ้ รีวิวต่อว่าได้
กระรอกแดงเลย
เมนูไรแขกตัวนี้ โอ้ย นี่แหละ
แล้วว่าเลยอ่ะ
ขอโทษ
แขกคือบ่มีหนู
ครับ ท่านผู้ชม
ถ้า
ต่อครับผมท่านจะได้พบกับเชฟผู้ที่ไม่ย่อท้อกับการทำกิน ทุกเมนูต้องผ่านมือเขา ทุกวี่ทุกวัน
ถ้าไม่เมา
เขาต้องเป็นคน ถ้าเขา
ตัวใหญ่เลย
ไม่เมา โมแมน
เดี๋ยวเดียว
ถ้าเขา
กระรอก
บอกแล้ว
กระรอกแดงกระรอกใหญ่
ถ้าเขามา เฮ้ยโมแมน
แต่เขาเอิ้นภาพแมว
ถ้าเขามัน
มันจะไล่กินอันพวกฟางรั่วฟาง
แต่ทุกวันเขาก็มา ผลงานเขาล้วนๆกินแล้วขี้แตกขี้แตนยามเช้า
ยังคล้ายๆที่ละดำ มันไล่มาเนาะไผสิฮู้เนาะว่ามันสิไล่กันมาเนาะ
โมแมน กินแล้วอร่อย
หญ้าเอาบ่ทันได้ตัดน่ะเอาหัวไปดักอยู่หั่นเนาะ
อิ่มเอิบ ยันสว่างครับ
พี่จ้าน้ำมันแน่พี่จ้า
มันตกหญ้าหน้าอัน
เห็นไหมนะเติมน้ำเมื่อกี้เกือบใหม่โอ้ย
ใต้เขาเอิ้นภาพแมว
รีวิวเนี่ยบ่ได้ตัวนี่เอาชักเครื่องเกือบใหม่ โอเคเติมน้ำแล้วครับพี่น้อง
อันนี้เนี่ยบ่ได้แล้ว
บ่ได้
เขาบอกถึงเนี่ยบ่ได้แล้วเฮ็ดใหม่เฮ็ดอันนี้กัน
ตกใจเลย
บ่หลายบ่ได้นะ
ตกใจครับ
ตกใจโดด
คนเบิ่งหลาย
ใจเสียอุ้ยคนเมืองไทย ไปหอดลงไปหอดอนามัยก็ยังบอกโอ้อ้วนในวะทักโอ้ยเฮ็ดกับข้าวซุมื้อซุเว้นมื้อใดก็เฮ็ดเนาะมีเชฟ
เอาแบบใหม่ๆนะ
อยู่ใกล้ตัวคักกว่านี้ตัวนี่เพิ่นว่า บ่เอาเป็นลูกเขยบ่วะ
เอาสอนเรา
สิแม่นละเอา เติมน้ำเข้าไปเหลืองหุ้ยบัดนี้
แต่มันเก็บเงินออก มันจะบ่เบิดล้านดอก
นี่เขาท่าเลย
อุ้ยสีสัน ขัว
ลูกดีแห่ง
หนูตรงขาวครับมื้อนี้ คือผัดหรือขัวนี่
ทั้งผัดทั้งขั่ว
ผัดขัว เครื่องผัดเครื่องขัวเอา ตอบว่าถือ
ในเมนูเดียว
โอ้ตายละตอบ เดี๋ยว FC คอมเมนต์มาถามเอง
จำมือสูเด้อ แล้วกูจะปีนปลากูกินบ่สู้
FC หลายเด้
มันซื้อของยายเต่าไว้
มา ลงผักเอาแต่คือลงกระปอดกระแป๊ด
ต้นข้างบนนี่ต้นเดียวมันซื้อ500ต้นคู่กันมันซื้อจักร้อยมันว่า มันบอกเฮาอยู่ซัก
ลงผักสักหน่อย
อยู่ลุ่มอยู่ติด
ติดห้วยตัวคู่กันนี่
อันนี้มีมะเขือ
มันเป็นที่ว่า
มีต้นหอมแล้วก็
มองอันนั้นปากห้องอันพอดี
เออมันเป็นห้องเด้
กะเพราเนาะ
ก็จะสิว่าหน้ามันบอกหน้าเขตหน้าพญาห้อง
ใส่ลงไปจ้ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซุมื้อซุเว็นนี่ล่ะ
พญาอันฮอพญาโซน
ก็เฮ็ดสไตล์ ทีมงาน
เขาสิบอกว่า
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
มันมีบ่หน้าอันท่งเดียวมีสี่ห้องห้าห้อง
เฮ็ดแบบเรียวๆเลยล่ะ เฮ็ดกันแบบ
ครับ
ผู้อื่นบ่มีมีแต่หน้าท่งนี่แม่นบ่
บ่มีหยังบ่มี อันนี้ถ่ายแบบเรียวๆเป็นสตอรี่
พ้นจากมุงตะเล็กก็เป็นห้อง จากมุงตะเล็กแล้วก็เป็นห้องหม้องนี้
ถ่าย เขาเรียกว่าเป็นถ่ายอวดถ่ายอ้างถ่ายการ์ตูนตามอยาก
บ้านก็มาห้องข้างหมูอีก
พยากกะไปหา
แม่น
แล้วก็มาห้องหม้องอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดนาอีก
วัตถุดิบหาเฮ็ดกินหาเอาครับ
ครับ
ก็ไปห้องพุ่นอันติดกับอันแม่อพุ่น
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก
แม่น
เออสี่ห้องห้าห้องพุ่น
ติดตาม ช่องสมปีมาปุ๋ยนำเด้อครับเด้อ
นั่น
ฝากในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ
ไม่จังไดได้มันว่าอันซื้อกับยายอันซื้อกับป้าเต้าไว้แล้ว
ผู้ใดที่ติดตามเนาะ ฝากในเด้อครับเด้อ
ที่เรียบร้อย
บุ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มันมาจากบุรีรัมย์
ข้าจานเจียวริว
ว่ามันเคยต่อยมวยบ่อยู่บุรีรัมย์นักมวย
ข้าจะไปซื้อเรา
มันว่ามันบ่ต่อยมวยกับหมู่เด้
เขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
มันว่า
บ่จางแล้ว
ผู้อื่นก็ต่อยเบิดแต่ว่าผมบ่
นัวเลย
ตามคอนเซปต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทีมงาน
ต่อยกับหมู่ได้อ้ายมันว่า บอกวันนั่นพ่อเฒ่ามึงอะ
กินมวนกินกับข้าวแลงกินแซ่บกินนัวกัน
ครับ
บางเที่ยเฮา
อยู่นี่ล่ะ
มาเฮาว่า
ก็จะประมาณนี้ครับผม
บ่นัวได้นัวคู่มื้อแล้ว
วันตายเฮายังบ่เชื่อเลยเฮา
นัวกู
นัวเลยพร้อม
ว่า มันเป็นคน
เอ้ย อย่าเอาความจริงมาพูด
เป็นตาตายเฮาว่าเนาะ
มัน
มีที่ไหน
เศร้าเหล่า3 ปี
ฮะมีที่ไหน
เออ
ที่นี่แหละบ่ทันเป็นตับบัดนี้รถล้ม
ที่นี่แหละ
แต่สมัยใดบัดเลือดข้างในสมองบัด
อ่ะแซ่บๆสปอนเซอร์หลัก กะแซ่บๆ
เออ
เกินมาเบิดบัด
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสมปีสมปุ๋ยเนี่ยเด้อ
งง ถ้าบ่แซ่บก็ไปหาหมอ
ครับผม
ไว้ก็เมาเฮาฮู้ดีก็วันนี่
ฝากได้เด้อครับเด้อ กินกับ
พออยู่ไสก็ถามกันตัว
ทีมงานครับผม
เอิ้นตัววันพ่อเฒ่า
สมปีสมปุ๋ย
เฒ่าโต
ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเดี๋ยวกินเพื่อครับผมพี่น้อง
เน็ต